กราบสุดบ้านครับกลับมาเจอกันอีกครั้งกับการ unbox แกะกล่องสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จากแบรนด์ Xiaomi นะครับชื่อรุ่นว่า Xiaomi สิบสี่ Ultra นะครับก่อนหน้านี้นะครับผมได้แกะกล่อง Xiaomi สิบสี่ Pro ไปแล้วนะครับหรือว่าจะเป็นรุ่น Ultra เนาะผมก็เล่นมาแล้วทุก gen นะครับแล้วก็วันนี้ครับเดี๋ยวผมจะลองแกะกล่องเล่นให้ดูพร้อมกับถ่ายรูปเทียบให้เพื่อนๆได้ดูด้วยว่า สิบสี่ Ultra ปะทะกับ สิบห้า Pro Max ปะทะกับ เอส ยี่สิบสี่ Ultra ในเรื่องของการถ่ายรูปเรื่องไหนครับเป็นยังไงบ้างต้องบอกก่อนนะครับว่าเราเนี่ยซื้อมาเล่นก่อนที่มันจะเปิดตัวในประเทศไทยเนี่ยประมาณนะสองสัปดาห์นะครับน่าจะเปิดตัวในไทยวันที่ สิบสาม มีนาคมนี้นะใครที่เป็นแฟนคลับ Xiaomi ครับเตรียมเงินรอไว้ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าอยากจะ support พวกเราครับเอาเงินมาซื้อมือถือมาเล่นแบบนี้นะครับก็ง่ายๆครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้มันถึง หนึ่งล้าน sub ไวๆละกันนะครับส่วนเวอร์ชั่นขายไทยนะครับหรือว่าเวอร์ชัน global นะน่าจะเป็นพี่แพมรีวิวนะครับอันนี้ผมซื้อมาเล่นของผมเองก่อนโอเคไหมมาดูหน้าตาตัวกล่องกันนะครับเห็นเห็นเลยไหมว่าตรงนี้เขียนว่าตั้มเลยเห็นไหมอ่านี่ซื้อมาเองนะครับซื้อมาเองมีชื่อผมอยู่เลยนะแล้วก็ Xiaomi สิบสี่ Ultra Co-Engineer with ไลก้า นะครับเห็นสีแดงสีดำเมื่อไหร่เนี่ยโอ้ยถ้าเป็นแบรนด์ ไลก้า นะแพงแน่นอนนะครับแล้วก็ข้างล่างครับ Power by Xiaomi Hyper โอ เอส นะครับ Xiaomi Hyper โอ เอส คืออะไรนะครับก็คือ Android สิบสี่ นั่นแหละแต่ว่า Xiaomi มีการมา modify ให้เป็น โอ เอส ของตัวเองที่มีความ clean มากขึ้นเข้ากันได้กับ device อื่นๆ มากขึ้น เช่นนาฬิกา แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อออกมาเป็น Xiaomi Hyper โอ เอส ซึ่งผมได้ลองเล่น Xiaomi Hyper โอ เอส ใน Xiaomi สิบสี่ Pro ไปแล้วนะครับอยากจะบอกว่าประทับใจนะ เครื่องที่ผมซื้อมาเนี่ยนะครับเป็นรุ่นเริ่มต้นของ Xiaomi สิบสี่ Ultra นะครับจะเป็นรุ่น RAM สิบสอง ROM สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับเออผมไม่แน่ใจนะว่าเข้าไทยเนี่ยนะครับในวันที่ สิบสาม ที่จะเปิดตัวเนี่ยจะมีความจุไหนมาให้เลือกบ้าง แต่ว่าเมืองนอกเนี่ยนะครับจะมี RAM สิบสอง RAM สิบหก อะไรพวกนี้ให้เลือกแล้วก็ storage ก็จะไล่เลยครับตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบหก ห้าร้อยสิบสอง กิกแล้วก็หนึ่งเทราไบต์แล้วก็เมืองนอกเนี่ยนะครับมีเวอร์ชันที่เป็นไทเทเนียมด้วยนะครับก็คือตัวท็อปสุดเลย RAM สิบหก ROM หนึ่งเทราไบต์นะครับแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเข้าไทยจะมีเวอร์ชันนี้ขายหรือเปล่าเพราะราคามันสูงมาก Snapdragon แปด Gen สาม Ice Loop นะครับมี Ice Loop ตรงนี้ก็คือตัว Vapor Chamber Gen ใหม่ของเขาที่ดีขึ้นมากๆ เดี๋ยวไว้คุยกันนะครับแล้วก็รองรับ High Res Audio นะครับรองรับ High Res Audio แบบ Wireless กันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบแปด รองรับ Dolby Vision แล้วก็ Dolby Atmos นะครับภาพเสียงนี่ถือว่าจัดเต็มจริงๆนะครับในสำหรับ Xiaomi สิบสี่ Ultra ใน gen นี้นะโอเคแกะมาให้ได้ดูกันก่อนนะครับว่าในกล่องเขาแถมอะไรมาให้บ้าง ซึ่งอันนี้บอกก่อนนะครับว่าที่ผมซื้อมาเล่นเนี่ยคือเครื่องจีนนะครับเครื่อง global หรือว่าเครื่องขายไทยเนี่ยอาจจะเป็นกล่องอีกแบบนึงก็ได้นี่ไม่แน่ใจ อุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับที่เราจะได้มาก็จะเป็นตัวคู่มือแล้วก็บัตรรับประกันแล้วก็เคสบางนี่ design by Xiaomi นะครับมีคำว่า Xiaomi ตรงนี้แล้วก็โลโก้ Co-Engineer with ไลก้า ด้านในครับจะเป็นตัวเคสจริง ๆ ด้วยนะครับขออนุญาตดูเคสหนึ่งแล้วก็เข็มจิ้มซิมอยู่ตรงนี้นะครับเผื่อใครซื้อไปแล้วหาเข็มจิ้มซิมไม่เจอนะเคสจะเป็นเคสใสนะครับแล้วก็ เป็นเคสแข็งด้วยนะ หลาย ๆ ครั้งที่ผมเล่น Xiaomi ก็จะเป็นเคสนุ่มนิ่มแต่ว่า gen นี้เป็นเคสแข็งแล้วแบบหู เคสโคตรดี ให้ feeling แบบกล้อง high-end มากอะถ้าใครเคยใช้กล้องที่มันถ่าย street เท่ๆได้ครับ อย่างเช่นพวก ไลก้า Q หรืออะไรพวกนี้ครับ เวลาเราไปซื้อเคส after market ดีๆสัก สองสามพันเนี่ยครับ feel จะประมาณนี้เลยครับ เป็นเคสแข็งแล้วก็จะมีการทำแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือน สอง ผิวอะอยู่ในอันเดียวกัน ตัวนี้เป็นผิวขาวขุ่น แล้วก็ผิวด้านนอกเนี่ยนะครับจะเป็นใสๆเนี่ยเห็นนิ้วผมชัดเลย เห็นว่าตรงวงแหวนตรงนี้เขาจะทำมาคล้ายๆกับเกลียวของเวลาเราปรับค่า F ของกล้องแบบเรโทรสมัยก่อนหรือปัจจุบันนี้เวลาเราปรับค่า F รูรับแสงอะ มีมาให้เท่นะครับแล้วก็มีการตัดเว้ารอบตัวมาให้เลยฝั่งด้านข้างฝั่งด้านล่างนะครับสังเกตอยู่นิดนึงนะปกติแล้วถ้าเป็นแบบมือถือเรือธงหลายๆตัวเนี่ยที่ผมเล่นมาในปีนี้ส่วนใหญ่จะให้มาเป็นเคสยางเพราะว่าเคสยางเนี่ยมันกันกระแทกได้แต่ว่าถ้าคุณต้องการความบางเป็นพิเศษ แล้วก็การ protect แบบที่เวลาหล่นลงไปแล้วมันแบบเออกันได้เยอะนิดนึงเนี่ยนะครับก็จะต้องเป็นเคสแข็งแต่ว่าเคสแข็งก็จะมีข้อเสียคือ ถ้าถอดเข้าถอดออกบ่อยๆสมาร์ทโฟนมันจะเกิดริ้วรอยได้ง่ายนะครับนี่บอกไว้ก่อนนะก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับชิ้นถัดไปครับก็จะเป็นตัวเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับนี่อันนี้เขาก็มีความแบบรักโลกประมาณหนึ่งนะเขาจะให้มาเป็นตัวกระดาษลอกลายหรือว่ากระดาษว่าวอ่ะเห็นไหมมันจะมีความแบบรีไซเคิลได้ง่ายนิดหนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้คนที่เขาหิ้วมาให้เนี่ยเขาแกะไว้เล่นแล้วนิดหนึ่งสีที่ผมได้มาครับเป็นสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินนะครับคือหลายๆคนรู้สึกว่าเอ๊ะซื้อมือถือไลก้าเนาะเออมันต้องสีขาวสีดำอะไรอย่างงี้เนาะแต่ผมรู้สึกแปลกไปอีกอย่างนึงคือผมรู้สึกว่าเออสีขาวสีดำอ่ะมันเยอะแล้วตอนสมัย สิบสี่ Pro อ่ะผมซื้อมาเล่นอ่ะคือผมซื้อสีเขียวนะรู้สึกว่าแบบเออสีเขียวมันดูมันดูเท่ดีมันดูมูดีถือแล้วดูรวยสีฟ้าเนี่ยผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งสีที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามนะแต่เท่าที่ลองดูตรงเนี้ยรู้สึกได้เลยว่าสีมันสวยมากนะครับมันจะไม่ใช่เชิงฟ้าซะทีเดียวอ่ะมันคือสีน้ำเงินอ่ะแต่ถ้าเทียบกับสีเขียวใน Xiaomi สิบสี่ Pro เนี่ยผมว่าผมชอบเขียวใน สิบสี่ Pro มากกว่านะครับนี่ผิวด้านหลังของ Xiaomi สิบสี่ Ultra Gen เนี่ยครับจะมีอยู่ สอง แบบให้เลือก หนึ่ง ก็คือเป็นเป็น leather หรือว่าหนังแบบนาโนนะครับเป็นหนังไม่ใช่หนังแท้นะเพราะว่าถ้าเป็นหนังแท้เดี๋ยวมันจะไปฆ่าสัตว์นะครับเขาเลยทำหนังเทียมมาแต่เป็นหนังเทียมที่มี feeling คล้ายหนังแท้มากแล้วก็ทนรอยขีดข่วนทนน้ำทนการกระแทกอะไรเงี้ยพอสมควรนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบนะครับชอบ feel กระจกชอบความหรูหราอะไรเงี้ย Xiaomi เองก็จะมีเวอร์ชันที่เป็นกระจกให้เลือกด้วยถ้าเทียบกับสมาร์ทโฟนเรือธงด้วยกันนะตัวเครื่องจะหนาแล้วก็ใหญ่มากๆนะครับอย่างตรงเลนส์กล้องเนี่ยคุณลองสังเกตดูนะนะคุณดู คือนูนออกมาเยอะมากที่เขาต้องนูนออกมาเยอะเนี่ยนะครับเพราะว่าเลนส์กล้องที่เขาใส่เข้าไปข้างในเนี่ยครับมันคือเลนส์กล้องที่เรียกว่าดีที่สุดแล้วเท่าที่สมาร์ทโฟนณปัจจุบันนี้จะสามารถให้คุณได้นะครับห้าสิบล้านทุกเลนส์แล้วก็เป็นเซ็นเซอร์ระดับแบบหนึ่งนิ้วเซ็นเซอร์แบบ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เรือธงอะไรเงี้ยถ้าไม่นับเลนส์หลักนะทุกเลนส์คือเซ็นเซอร์เดียวกันไม่มีการแบบว่าเอ้ยหลักกับ Ultra Wide เซ็นเซอร์เทพ tele เซ็นเซอร์กากไม่ใช่ Xiaomi สิบสี่ Ultra เนี่ยเอา pain point ของสมาร์ทโฟนเรือธงยี่ห้ออื่นหรือแม้กระทั่งของตัวเองอย่าง Xiaomi สิบสี่ Pro เมื่อตอนต้นปีที่ผมแกะไปอ่ะเอามาแก้ใหม่ให้มันรู้สึกว่าเออ Ultra คือต้อง Ultra จริงๆเว้ยต้องใส่สุดทุกอย่างเท่าที่สมาร์ทโฟนเรือธงปัจจุบันนี้จะมีให้ด้านบนครับเป็นลำโพงนะครับแล้วก็อินฟราเรดเนี่ยเหมือนว่าเขาจะมาฝังไว้อยู่แถบๆนี้แล้วนะเมื่อตอน Xiaomi สิบสี่ Pro ผมปล่อยไก่ไปในคลิปนั้นเพื่อนๆไปดูได้เลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่ชอบอินฟราเรดของ Xiaomi มากๆแล้วพอมันหายไปหรือผมหาไม่เจอหรือไม่ได้ดูงานเปิดตัวเนี่ยผมแบบโวยวายกันเลยเฮ้ยอินฟราเรดที่เราใช้อยู่ทุกวันหายไปไหนมีคนมาคอมเมนต์ใต้คลิปบอกเฮ้ยพี่ไม่ได้หายมันย้ายตำแหน่งเฉยๆยังมีอยู่อ่ะเออชื่นใจนิดนึงแล้วก็ พอร์ต Type C ที่เขาให้มาครับมีการอัปเกรดให้เป็น ยู เอส บี สามจุดสอง ตามยุคสมัยเรียบร้อยแล้ว ก็คือส่งผ่านข้อมูลได้ไวเหมือนกับ เอส ยี่สิบสี่ Ultra เหมือนกับ สิบห้า Pro Max ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยนะครับพอร์ตชาร์จของ Xiaomi เนี่ยโดนล้อตลอดเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ อยู่เลยเรือธงอะไรกันวะเนี่ยนะครับปีนี้นะครับตั้งแต่ สิบสี่ สิบสี่ Pro แล้วก็ สิบสี่ Ultra เนี่ยนะครับอัปเกรดความเร็วให้แล้วนะครับนี่ก็ถือว่าน่ารักนะถาดใส่ซิมนะครับน่าจะใส่ได้สองซิมเหมือนกับตัว สิบสี่ Pro นะครับคือในยุคสมัยนี้เรือธงเขาไม่ได้ให้มาเป็นเหมือนกับสมัยก่อนแล้วนะครับที่สามารถอัปเกรดได้การได้ตัวนี้ก็เป็นซิมหนึ่งแล้วก็ซิมสองทั่วๆไปนะครับแล้วก็สังเกตสีแดงๆตรงนี้ไหมอ่ากันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบแปด นะครับปุ่ม power แล้วก็ปุ่มเพิ่มลดเสียงเนี่ยครับย้ายมาอยู่ฝั่งขวามือหมดแล้วนะครับสังเกตดูนิดนึงคือตรง power เนี่ยมีการตะไบร่องออกมาให้เราได้สัมผัสแล้วมันรู้สึกว่าเออมันดูหรูหราขึ้นจับถนัดมากขึ้นแล้วก็เวลาเรากดปุ่ม power กับปุ่มเพิ่มลดเสียงเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยมีปัญหากันนะระหว่างปุ่ม power กับปุ่มเพิ่มลดเสียงบางทีเราอยากจะลดเสียงแต่นิ้วเวลามันคลำคลำไปแล้วเนี่ยนะครับด้วยความที่มันแยกออกมาเป็นสองอันเนาะอยากลดเสียงปุ๊บกลายเป็นล็อกเครื่องไปซะเลยนะครับยิ่งเล่นเกมอยู่ยิ่งหงุดหงิดง่ายอันเนี้ยทำสองผิวให้รู้สึกได้เลยว่าเออถ้าจับแล้วมันลื่นๆอันนี้คือปุ่มเพิ่มลดเสียงแต่ถ้าจับแล้วมันขรุขระแสดงว่าปุ่มนั้นคือปุ่ม power อันนี้ดีนะครับอันนี้ดีนะส่วนฝั่งด้านซ้ายมือครับก็โล่งๆมีเสาสัญญาณอยู่รอบตัวนะครับนี่มีหนึ่ง สองข้างล่างมีสาม สี่ฝั่งนี้มีห้า หก เจ็ด แปดมีทั้งหมดแปดที่นะครับในเรื่องของการรับสัญญาณซึ่งก็รับสัญญาณได้รอบตัวเลยนะครับสามร้อยหกสิบองศานะครับตรงตำแหน่งของเลนส์กล้องที่มันนูนออกมาเนี่ยครับมันโดนยกมาเป็นสอง layer ใช่ไหมในระหว่างที่มันคั่นกลางระหว่างตรงเลนส์กล้องแล้วก็ตรงตรง body เนี่ยนะครับจะมีขอบสีทองวนๆอยู่นี้ซึ่งถ้าเป็นสีน้ำเงินเนี่ยมันจะไม่ค่อยเด่นเนาะแต่ถ้าเป็นสีขาวหรือสีดำเนี่ยผมว่าไอ้ขอบขอบทองทองตัวนี้ต้องเด่นมากแน่ๆเลยนะครับนี่ก็บอกไว้นะว่าเออใครจะซื้อไปใช้งานก็ลองมองดีแล้วกันนะครับเขาอุตส่าห์ใส่มาให้นะครับเป็นดีไซน์ของ Xiaomi สิบสี่ Ultra Gen นี้นะกดเปิดเครื่องครับอ่ะตื่นดึงในระหว่างที่รอเปิดนะครับขออนุญาตให้มาดูของแถมด้านในนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าของแถมด้านในเนี่ยถือว่าให้มาค่อนข้างดีเลยนะอย่างแรกที่เขาจะให้มาในกล่องนะครับก็จะเป็นตัวอะแดปเตอร์ชาร์จ เก้าสิบ วัตต์นะครับเขียนว่า Design by Xiaomi ด้วยนะครับผมเสียดายนิดนึงนะเพราะว่าผมจำได้ว่ามีอยู่ปีหนึ่งอ่ะผมเคยใช้ตัว Ultra ที่เป็น fast charge ระดับหนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์หรือไม่ก็หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์กันมาแล้วนะครับแต่ทำไมไม่รู้เหมือนกันว่าเออปีนี้พอเป็นเรือธงปุ๊บเหลือ เก้าสิบ นะครับแล้วก็ อุปกรณ์อื่นๆของผมนะที่เป็นของ Xiaomi นะอย่างเช่น power bank adapter charge หรือจะเป็นตัว wireless charge หรือจะเป็นแบบไอ้พวกชาร์จหลายหัวอะไรเงี้ยครับด้วยความที่ว่าผมเล่น Xiaomi มาเยอะนะผมจะมีอุปกรณ์ที่รองรับจนถึงขั้นแบบหนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เยอะมากถามว่ามันเร็วไหมมันเร็วครับ เก้าสิบ วัตต์ของ Xiaomi เนี่ยคุณไว้วางใจได้เลยว่าถ้าเกิดว่าเทียบกับหนึ่งร้อย วัตต์บางแบรนด์เนี่ยเร็วกว่าด้วยซ้ำแต่ในเลขมันดูแบบน้อยไปนิดหนึ่งอันนี้เศร้านะครับแล้วก็หัวที่ให้มาครับเป็นหัว ซี ทู เอ ซึ่งผมอยากได้ ซี ทู ซี จริงๆนะครับอันนี้บอกตรงแล้วว่าอยากได้ ซี ทู ซี แล้วเรือธงในปี สองพันยี่สิบสี่ ควรจะเป็น ซี ทู ซี แต่ก็ไม่ใช่แค่ Xiaomi ครับที่ให้มันเป็น ซี ทู เอ หลายๆแบรนด์ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ก็เป็น เอ ทู ซี นะครับบางคนก็ชอบ เอ ทู ซี นะแต่ผมไม่ชอบผมชอบ เอ ซี ดี ซี ตืดตืดตืดแน่ มุกเก่ามุกเก่าสายครับก็จะเป็นสีส้มๆเหมือนเดิมนะครับหัวฝั่งหนึ่งเป็น A หัวฝั่งหนึ่งเป็น Type C นะครับยาวประมาณเมตรกว่าๆนี่เห็นไหมนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่คุณจะได้ไปหลังจากซื้อ Xiaomi สิบสี่ Ultra นะครับก็จะมี หนึ่งละก็คือตัวเครื่อง สอง เคส สาม ฟิล์มติดมาให้เลยจากโรงงานนะครับ ห้า คู่มือบัตรรับประกัน หก เข็มจิ้มซิม เจ็ด หัวชาร์จ แปด สายชาร์จนะครับนี่คือของทั้งหมดที่คุณจะได้ไปนะมาลองเล่นกัน ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆซื้อเครื่องนอกมาเล่นแล้วเป็นแบรนด์ Xiaomi นะครับไม่ต้องตกใจนะว่าแบบเฮ้ยพี่ทำไมไม่มีภาษาไทยให้เล่นเดิมๆมาเนี่ยเห็นไหมมันจะไม่มีภาษาไทยมาให้ จะมีแค่ภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษานู่นนี่นั่นอยู่เห็นไหมมีแค่นี้ Wi-Fi นะครับรองรับ Wi-Fi สองจุดสี่ ห้า กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ Mesh Wi-Fi นะครับจริงแล้วรองรับ Wi-Fi ที่เป็นเวอร์ชันหก เวอร์ชัน หก อี แล้วก็ Wi-Fi เจ็ด ในอนาคตที่กำลังจะมาด้วยนะหลายๆท่านที่แบบอยากจะซื้อมือถือเรือธงปีนี้เนี่ยครับแนะนำเลยนะถ้าเป็นเรือธงปีนี้เอาแบบขั้นต่ำเลยคือ Wi-Fi เจ็ด อีก สอง ปีหลังจากนี้สมมุตินะ Wi-Fi เจ็ด มันแพร่หลาย คุณก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับการจับถือนี่โอ้โหต้องอยู่เลเวลเดียวกับ s ยี่สิบสี่ Ultra จริง สิบห้า Pro Max ผมว่าจับถือง่ายกว่า ถ้าถามผมนะ มอเตอร์สั่นดีครับ นุ่มนิ่มตามสไตล์ Xiaomi อยู่แล้วแหละ Xiaomi เป็นแบรนด์ที่มอเตอร์สั่นค่อนข้างดีแล้วก็ไม่ค่อยกังวลอะไรนะครับ ตำแหน่งของสแกนนิ้วครับ ถดขึ้นมาข้างบนนิดนึง แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ผมคาดหวังว่าจะอยู่ตำแหน่งประมาณนี้นะ คิดว่านะ ตรงนี้กำลังโอเคเลย เพราะว่า balance ถ้ามันอยู่ต่ำลงมามากๆเนี่ย เวลาเราจะสแกนนิ้วอ่ะ มันจะหลุดมือได้ง่าย อันนี้บอกไว้ก่อน ต้องระมัดระวังในการใช้งานสแกนนิ้วนะครับ อาจจะต้องใช้นิ้วก้อยเนี่ยเกี่ยวเข้าไปเยอะๆนิดนึงเวลาเราจับเครื่อง Setup complete นะครับ อ่า มาแล้ว Xiaomi สิบสี่ Ultra ของเรานะครับ ของเราด้วยนะ เออ ก็ซื้อมาเล่นเอง <laughs> หน้าตา ยู ไอ เนี่ย คุณคุ้นๆไหมไอไอวงวงบุ๋มบุ๋มแบบนี้ ผมจะบอกให้ฟังว่ามันคล้ายกับอะไร เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลากไอคอนมาให้เพื่อนๆดูสักอันหนึ่งก่อน อ่า นี่นี่นี่วางไว้แถวๆนี้นะ คิดว่าคล้ายกับอะไร ติ๊กต็อก ติ๊กต็อก มีคนถามมาเยอะเหมือนกันนะว่าแบบ เอ้ยพี่ Hyper โอ เอส กับ เอ็ม ไอ ยู ไอ เนี่ย เวลาใช้งานจริงเนี่ยต่างกันเยอะไหมบางคนเขาใช้ เอ็ม ไอ ยู ไอ มาตลอดแบบ สิบ ปีอะไรเงี้ยไม่เคยเปลี่ยนเป็น Hyper โอ เอส เลยกลัวนะครับว่ามันจะเปลี่ยนไปจริงๆแล้วมันเปลี่ยนในไส้ในมากกว่าครับถ้าคุณใช้มี่มาก่อนย้ายมาใช้เนี่ยผมว่าแยกไม่ค่อยออกจริงๆลากแถบแจ้งเตือนลงมาเนี่ยเหมือนกันเลยถ้าเป็นแฟนคลับมี่อยู่แล้วแล้วย้ายมาเป็น Hyper โอ เอส แล้วกลัวนะครับว่ามันจะแบบเออต่างกันเกินไปไม่ได้เยอะขนาดนั้นนิดนึงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Display Resolution ถ้าซื้อไปเนี่ยเดิมๆน้องจะเซตมาเป็น Full เอช ดี นะแต่จริงแล้วเนี่ยจอของ Xiaomi สิบสี่ Ultra เนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งรุ่น Ultra อื่นไม่ว่าจะเป็น Xiaomi สิบสาม Ultra หรือ สิบสอง Ultra จอเนี่ยจะเป็น สอง เค ครับถ้าเพื่อนๆเป็นสายถ่ายรูปแล้วอยากจะพรีวิวให้ภาพมันละเอียดมากๆแนะนำให้ไปเปิดเป็น สอง เค เวลาเราเปิดเนี่ยนะครับเราไม่ต้องกลัวมันจะกินแบตมากเหมือนกับสมัยก่อนๆแล้วนะเขาจะมี Save Battery with ดับเบิลยู คิว เอช ดี หรือว่า สอง เค ก็คือเขาจะ Switch Resolution Auto เพื่อที่จะเซฟพลังงานสมมุติว่าเราใช้งานแบบไถ TikTok ดูโซเชียลถั่วจอเนี่ยมันจะ drop ลงมาเหลือ Full เอช ดี ให้แต่ถ้าเมื่อไหร่เราพรีวิวรูปภาพหรือถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค อยู่แล้วแต่มาดูย้อนหลังเลยครับน้องจะปรับตัวเองเนี่ยให้กลายเป็น สอง เค ให้ซึ่งอันนี้ดีนะคุณไปเปิดเลยครับจริงๆอีกอันนึงที่อยากให้เพื่อนๆได้เข้ามาดูกันก็จะเป็นตัวแบตเตอรี่นะครับหลายๆคนที่เคยใช้ Xiaomi ไปเนี่ยก็จะอยากจะใช้งานฟีเจอร์ fast charge มันให้เต็มที่เนาะอย่างที่บอกว่าในกล่องเนี่ยแม้ว่าจะให้มาแค่เก้าสิบวัตต์แต่ว่าถ้าชาร์จเทียบกับเรือธงหลายๆแบรนด์ที่ให้มาหนึ่งร้อยวัตต์หรือหนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์เนี่ยผมว่าตัวนี้ก็ไม่ได้แพ้ถ้าเกิดว่าอยากจะชาร์จให้มันเร็วที่สุดนะเพื่อนๆเข้ามาที่ตัว Additional feature นะครับ แล้วก็จะมีอันแรกเลยครับ เขียนว่า Boost Charging Speed เดิมๆมาเนี่ยเขาจะปิดไว้ครับ ผมแนะนำนะ ให้มากดเปิดใน Boost Charging Speed นะครับเขาจะแอบปิดไว้เห็นไหมเป็นกันทุกยี่ห้อนะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ วิธีการหาก็หาตามนี้ได้เลยนะครับ เวลาชาร์จเนี่ยมันจะได้เร็วสมดังที่ เก้าสิบ วัตต์ให้มาจริงๆนะครับ แล้วก็ตัว Reverse Wireless Charge ครับถ้าอยากจะเปิดจริงๆแล้วเปิดจากในหน้าข้างบนก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะมาตั้งค่า reverse charging ได้ว่าเออจะถึง limit เท่าไหร่ บางทีจะไม่ต้องชาร์จให้เพื่อนเพลินนะครับ Screen Record โอ้ อันนี้เป็นฟีเจอร์ที่สาย Content Creator ชอบกันนะ ก็คือตัว Screen Recorder นะครับ Resolution ในการ Record หน้าจอของ Xiaomi เนี่ยจะเป็นอย่างนี้เลยครับ ก็คือถ้าเกิดเราตั้งจอ สอง เค อยู่ เขาก็จะบันทึกเป็น สอง เค นะครับ ถ้าตั้ง Full เอช ดี เขาจะบันทึกเป็น Full เอช ดี นะ Bitrate ครับโอ้โหบันทึกหน้าจอ Bitrate ระดับ หนึ่งร้อย เมกะบิต per sec เอาสิ คุณจะทำอะไรอะ frame rate ในการบันทึกครับ ตั้งแต่ สิบห้า จนถึง เก้าสิบ นะครับ บางท่านทำคอนเทนต์ พับ จี Mobile เก้าสิบ เฟรมเนาะ อยากจะเอาไป slow ให้มันเท่ๆ อะไรเงี้ยครับ ก็มาตั้งเป็น เก้าสิบ ได้ อันนี้ผมกับแบงค์เกมจ๋าได้ใช้ฟีเจอร์นี้บ่อยนะ ที่มาเสริมให้เนี่ย เพราะว่าหลายๆท่านไม่รู้นะครับ ซื้อ Xiaomi ไปแล้ว เอ้ย อยากใช้งานให้มันแบบเต็มประสิทธิภาพของมันนะ มาทำแบบนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้ตัวสเปคของ Xiaomi สิบสี่ Ultra นะครับ ก็มาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดเจ็ดสาม นิ้วนะครับ ความละเอียดเป็น สอง เค refresh rate เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ จอเป็น AMOLED แล้วก็เป็น แอล ที พี โอ ด้วยนะครับ ความสว่างสูงสุดของน้องเขาเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ สามพัน nit นะครับ ซึ่งก็เป็น สามพัน nit ที่สูงที่สุดเวลาออกแดด แล้วก็เปิด เอช ดี อาร์ นะ ใช้งานจริงเนี่ยผมว่าน่าจะใกล้ๆกันเลยกับ iPhone นะครับ แต่อาจจะยังไม่ได้สว่างเวอร์เท่ากับพวก เอส ยี่สิบสี่ Ultra ไอตัวนั้นคือสว่างจริงๆนะครับ ตัวกระจกหน้าจอครับใช้กระจกหน้าจอจากทางฝั่ง Xiaomi เลย ซึ่งเขาบอกว่าทนกว่าเดิมเนี่ยสิบเท่า ตัว ซี พี ยู ที่ให้มาครับเป็น Snapdragon แปด Gen สาม นะครับ เป็นเทคโนโลยีการผลิตแบบ สี่ นาโนเมตร แล้วก็เป็น เอ่อ ซี พี ยู ของทางฝั่ง Android ที่แรงที่สุดแล้วณปัจจุบันนี้นะครับ แรมก็มีตั้งแต่ สิบสอง สิบหก Storage ก็มีตั้งแต่ สองห้าหก ห้าหนึ่งสอง แล้วก็หนึ่งเทราไบต์ให้เลือกนะครับ ในส่วนของตัวกล้องหลักนะครับ เป็น Sony Lytia เก้าร้อย นะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซล มีกันสั่น โอ ไอ เอส สามารถปรับรูรับแสงได้ตั้งแต่ เอฟ หนึ่งจุดหกสาม จนถึง เอฟ สี่ นะครับเขาจะมีก๊อกอยู่ สี่ ก๊อกนะ ให้เพื่อนๆได้ปรับกันนะครับ หรือว่าจะปรับ auto ก็ได้นะครับ ส่วนอีกเลนส์หนึ่งนะครับที่เป็นไฮไลท์ก็จะเป็นเลนส์ telephoto นะครับ telephoto เนี่ยมีทั้งหมดอยู่ สอง ตัวนะ จะมี telephoto สาม เอ็กซ์ แล้วก็ telephoto ห้า เอ็กซ์ ตัวเซนเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดห้าแปด นะครับ ห้าสิบ ล้าน มีกันสั่น โอ ไอ เอส นะครับ สามารถที่จะถ่าย macro ได้นะครับ สามารถที่จะถ่ายไกลๆได้ อีกเลนส์หนึ่งครับ เป็นเลนส์ที่ผมชอบมากๆ ก็คือเลนส์ Ultra Wide นะครับ Ultra Wide ตัวนี้ครับ มีความพิเศษอยู่ สอง อย่าง หนึ่ง คุณสามารถใช้งาน macro mode ได้นะครับ เป็น Ultra Wide ที่ auto focus ได้นั่นเองนะครับ สอง Ultra Wide ตัวนี้มุมมองกว้างมาก Xiaomi เนี่ยเมื่อก่อนมุมมองเขาจะประมาณแบบ หนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยสิบแปด พวกนี้เนาะ รอบนี้ให้มาน่าจะ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง องศา เป็น ห้าสิบ ล้าน เซนเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดห้าแปด ด้วยนะ ผมว่าปัญหาของ Xiaomi gen ก่อนหน้าที่แบบเวลาเราถ่ายเลนส์หลัก เลนส์ ultra wide เลนส์ซูมมาแล้วแบบสีมันเพี้ยนกันหมดเลยอะไรเงี้ยเพราะเซนเซอร์คนละตัว gen นี้อาจจะน้อยลงก็ได้ เพราะว่าใช้เซนเซอร์ตัวเดียวกัน เปลี่ยนแค่เลนส์อย่างเดียวนะครับ ตัวเลนส์กล้องครับ มี ศูนย์จุดห้า หรือว่าระยะ สิบสอง มิลลิเมตรมาให้ใช้ มี ยี่สิบสาม มิลลิเมตรหรือว่าเลนส์หลักมาให้ มีเลนส์ เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรหรือว่า สามจุดสอง มาให้ แล้วก็ ห้า เอ็กซ์ นะครับ หรือว่าระยะ หนึ่งร้อยยี่สิบ มาให้ ซูมได้ไกลสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็กซ์ ตัวโหมด Portrait ครับ มี Master Portrait แล้วก็ ไลก้า Portrait นะครับ สิ่งที่มันจะต่างกันคือการเปิดเงา แล้วก็ตัว bokeh ด้านหลังนะครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อไปนะ ผมแนะนำให้มาอย่างนี้เว้ย เปิด Watermark Watermark ที่เป็น Regular เนี่ย ผมเชื่อว่าไม่มีใครเปิดกันหรอก ส่วนใหญ่นะที่ซื้อมาคือเปิด ไลก้า นะคุณดูดิ จะเท่ไปถึงไหนกันคุณ คุณดู นี่ Xiaomi สิบสี่ Ultra ไลก้า เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ค่า F ค่า Speed Shutter แล้วก็ค่า ไอ เอส โอ วิดีโอ เอช ดี อาร์ แบบ โฟร์ เค สามสิบ แต่ถ้าปิด เอช ดี อาร์ เนี่ย เพื่อนๆก็จะสามารถดันเข้าไปได้ถึง แปด เค สามสิบ นะครับ แต่จริงๆแล้วใช้ไม่ถึงหรอก เอาจริง หนึ่ง หาคอมตัดยาก สอง ไม่รู้จะไปเปิดกับอะไร <laughs> มี super macro มาให้ได้ใช้งานด้วยนะ อันนี้คืออย่างที่ผมเล่าไปครับว่าตัว เลนส์ tele สามจุดสอง เอ็กซ์ ของเขาอะสามารถทำตัวเป็นเลนส์ tele ได้ เห็นไหม มัน feel ดีถึงขั้นที่ว่าคุณสามารถเอาไปถ่ายอะไรที่มันแบบซีเรียสซีเรียสได้อะเช่นนาฬิกา สมมติคุณขายนาฬิกาโรเล็กอะไรพวกเนี้ยอะของแพงๆอะเอามา adapt ใช้ได้นะครับ แล้วมันเป็นแบบ tele macro ซึ่งสมาร์ทโฟนที่ผมเล่นมาในชีวิตนี้ที่มี tele macro เนี่ยมีแค่ประมาณ สองสาม รุ่นเท่านั้น นี่เป็นหนึ่งในนั้นที่มีนะครับ หรือคุณตั้งกล้องมาที่ ศูนย์จุดห้า แล้วคุณยื่นเข้ามาครับ คุณมี macro สองแบบ ในสมาร์ทโฟนหนึ่งเครื่อง tele macro ได้ macro จาก ultra wide ได้ ใกล้สุดประมาณ ห้า เซนติเมตร ก็ถือว่าใกล้มากนะ อันนี้คือแบบเออดีว่ะ ชอบ แต่แน่นอนครับว่าเลนส์ ultra wide ก็จะมีความแบบ distortion นิดหนึ่งคุณเห็นไหม เห็นไหมกว้างมากนะ น้อยรุ่นนะครับ Xiaomi ที่มันจะกว้างได้ขนาดนี้ อันนี้ถือว่าเก่งเลย โฟร์ เค หกสิบ ได้ทุกเลนส์นะครับ เห็นไหมนี่เลนส์ ultra wide เลนส์หลัก เลนส์ สอง เอ็กซ์ เลนส์ สามจุดสอง เลนส์ ห้า เอ็กซ์ ได้หมดนะครับ ใครที่อยากไปใช้งานนะ แล้วกังวลอยู่นะว่าแบบ ultra wide มันจะแบบถ่าย โฟร์ เค ได้ทุกเลนส์ไหมพี่ ได้ การต่อเลนส์จะเนียนไหม เนียน ยู ไอ ในการใช้งานดีไหม ดี ถ้าเป็นความละเอียดแบบ แปด เค นะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนิดนึงว่าถ้าเป็น แปด เค เนี่ยจะต้องสวิตช์เลนส์แล้วค่อยถ่าย มันจะไม่สามารถเลื่อนได้ในระหว่างถ่ายเหมือนกับ โฟร์ เค หกสิบ ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อดีแล้วครับ เพราะหลายๆยี่ห้อที่ผมเล่นอยู่ ถ้าเพื่อนๆเลือก แปด เค สามสิบ นะ จะถ่ายได้แค่เลนส์เดียวคือเลนส์หลัก แต่ Xiaomi สิบสี่ Ultra เนี่ยให้คุณเลยครับ ทุกเลนส์ใช้ไม่ใช้ไม่รู้ แต่ให้มาก่อน เออ นี่ดีว่ะ น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ไฟแฟลชสว่างไหมอู้ เฮ้ย เห็นตัวเล็กๆนึกว่าไม่สว่าง ใช้ได้นะ อ่ะเพื่อนๆดูเองแล้วกัน ถ้าเทียบกับ สิบห้า Pro Max ที่ผมมีอยู่ ผมว่า แฟลชของ สิบห้า Pro Max น่าจะแรงกว่า ตรง Portrait Mode ระยะ Portrait เขาจะเป็น ยี่สิบสาม สามสิบห้า ห้าสิบ แล้วก็ เจ็ดสิบห้า นั่นหมายว่าคุณสามารถจำลองการถ่ายด้วยเลนส์ fix ได้ทั้งหมด สี่ เลนส์ปรับรูรับแสงครับ ได้หลายแบบแล้วก็มี bokeh หลายแบบมากๆให้เลือกนะครับหนึ่งก็คือ Documentary สามสิบห้ามิลลิเมตร ห้าสิบมิลลิเมตรคุณจะเอา f เท่าไหร่ f ศูนย์จุดเก้าห้า ไหม เขามีให้เลือก Portrait ที่เป็น เจ็ดสิบห้า คุณจะเอา f เท่าไหร่มีตั้งแต่ f หนึ่งจุดสองห้า จนถึง f สิบหก ที่บินได้อะคนละ f สิบหก แล้วก็เลนส์ Soft Focus เก้าสิบมิลลิเมตร f สองจุดสาม จนถึง หกจุดสาม ว้า ทำไมมันตึงจังวะ คุณดูนะ อันนี้จะมี ยี่สิบสาม สามสิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า ใช่ไหม แต่ถ้าเรามาเลือกอ่ะ มันก็จะมี สามสิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า แล้วก็ เก้าสิบ มี เก้าสิบ เพิ่มขึ้นมานะ เดี๋ยวต้องไปลอง เดี๋ยวต้องไปลองในรีวิวเต็ม เดี๋ยวดูได้เลยนะครับ ให้มาดูนิดนึงครับ โหมดในนี้ก็จะมี Short Film โหมด Night ห้าสิบ ล้าน Panorama Time Lapse Slow Motion ซึ่ง Slow Motion เนี่ย อันนี้ถ่ายได้สูงมากเลยนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู Full เอช ดี สี่ร้อยแปดสิบ เฟรม เห็นไหม อ่า แล้วก็ Full เอช ดี แบบ เก้าร้อยหกสิบ เฟรม เห็นไหม Full เอช ดี แบบ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เฟรม ซึ่งเอาจริงป่ะ ผมเล่นมือถือเรือธงมาเยอะ ผมว่าถ้านับในปีนี้นะ สองพันยี่สิบสี่ นี้นะ น่าจะเป็นสมาร์ทโฟนเรือธงที่ให้ slow motion มาเยอะที่สุดแล้ว เห็นไหมเลนส์ ultra wide เลนส์หลัก เลนส์ tele เลนส์ tele ไกลเวอร์ iPhone ยังให้เราแบบนี้ไม่ได้เลยครับ มี Director Mode นะครับ อย่างที่บอกไปว่า Xiaomi เนี่ยเขาเน้นเรื่องงานวิดีโอมากขึ้น ตั้งแต่วิดีโอ 8k สามสิบ ทุกเลนส์วิดีโอ โฟร์ เค หกสิบ แบบต่อได้กันทุกเลนส์ด้วยอะไรเงี้ย ผมว่าน่าจะใกล้ๆกับโหมดผู้กำกับหรือว่าโหมด Pro Video ของ Samsung นะ iPhone เนี่ยถ้าคุณอยากได้โหมดแบบนี้คุณต้องไปใช้แอปแยกนะครับ มีเวลาบอก มีการเลือกเลนส์แบบตุ๊ดตาร์ตุ๊ดตาร์ได้ เลือก resolution ได้ ปรับ white balance ไอ เอส โอ auto focus นู่นนี่นั่น ใส่ฟิลเตอร์หรือว่า LUT ได้เลยจากตรงนี้ แล้วเขาจะมี LUT ที่เขาเตรียมมาให้อยู่แล้วเนี่ย คุณดูนะอ่ะคุณดู LUT ที่เขาจะให้คุณใส่ในงานวิดีโอคุณเนี่ย เอาดิ หรือฟิลเตอร์แบบไหนอ่ะ เอาดิ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากดูมากที่สุดเลยคืออะไรรู้ปะคือเรื่องของตัว resolution ที่จะ custom ได้ในโหมด Pro ได้ถึง 8k สามสิบ นะ โฟร์ เค ล่ะ ถ้าเป็น โฟร์ เค หกสิบ ได้ไหม โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ มา custom ในนี้ เจ็ด เค ใครอยากใช้งาน โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม เอาไป slow เอาไปทำหนังสั้นหรืออะไรอย่างนี้นะทำได้ แล้วก็ในงานเปิดตัวเขาเนี่ยเขาได้ถ่ายหนังสั้นจาก Xiaomi สิบสี่ Ultra เนี่ยให้ผู้ชมได้ดูด้วย ในฝั่งของกล้องหน้าครับ สามสิบสอง ล้าน มุมมองกว้างมากนะครับเอ่อกล้องหน้าตัวนี้เพื่อนๆสามารถถ่ายวิดีโอระดับ โฟร์ เค หกสิบ ได้แล้ว เมื่อ gen ที่แล้วเนี่ยที่โดนล้อกันน่ะนะ ถ่ายได้แค่ Full เอช ดี สามสิบ เองมั้ง กล้องหน้าเนี่ยครับจะมี สอง โหมดให้เลือก ศูนย์จุดแปด เอ็กซ์ แล้วก็ หนึ่ง เอ็กซ์ ก็คือแคบกับกว้างนะครับ แล้วก็ตัว texture เนี่ยก็จะมี สอง แบบ Classic Classic ของ Xiaomi ก็คือน่าจะ beauty นิดนึง texture ก็คือเน้นความคมของใบหน้าของเราอะไรแบบนี้นะครับ สามารถเลือกปรับได้นะ เนี่ยปรับ beauty ได้ ปรับ makeup ได้ ปรับฟิลเตอร์ได้นะครับ มันก็จะมีความ beauty นิดนึงอะแต่ตัว texture น่าจะเข้มขึ้นมามากกว่า เดี๋ยวลองให้ดู แล้วเนี่ยเราได้ใช้งานฟีเจอร์หน้าจอ สอง เค ตอนนี้ครับ ตอนที่เราถ่ายอะไรบางอย่างมาแล้วมาพรีวิวดูเนี่ยแหละ สังเกตเลยนะครับว่าหน้าผมจะจะคนละแนวกัน เนี่ย เอช ดี Preview คือใช้จอ สอง เค แต่ถ้าดูไกลๆแบบเนี้ย จอก็จะเป็น Full เอช ดี ให้มาดูตรงวิดีโอนิดหนึ่งนี่ หลายๆคนไม่เชื่อ นี่ <laughs> คือคนใช้งาน Xiaomi เราต้องพิสูจน์นะ จริงๆ ต้องพิสูจน์ว่าแบบเออกล้องหน้าเป็น โฟร์ เค หรือยังต้องลุ้นกันทุก gen gen นี้ไม่ต้องลุ้นนะครับ ได้ โฟร์ เค หกสิบ นะ เสียดายนะ กล้องหน้ามันจริงแล้วได้ โฟร์ เค หกสิบ มาก็ถือว่าสุดๆแล้ว แต่ว่ามันขาดไปอย่างหนึ่งก็คือการ auto focus นะครับ สิบห้า Pro Max มี auto focus กล้องหน้าแล้ว เอ สิบสี่ Ultra มี auto focus กล้องหน้าแล้วไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมือถือจีนนะ ทั้ง Oppo ทั้ง Vivo ทั้ง Xiaomi ไม่ใส่กล้องหน้าโฟกัสกันมาให้ ไม่ค่อยเน้นวิดีโอกล้องหน้า แปลกไหมเพิ่งเพิ่งมาเน้นวิดีโอกล้องหน้าปีนี้เหมือน Oppo เนี่ยจะสตาร์ทมาก่อนเลยใน โฟร์ เค สามสิบ เมื่อตอนปีที่แล้ว แล้วหลังจากนั้นมาทุกคนก็ โฟร์ เค บ้าง Full เอช ดี บ้างตีกันไปตีกันมา แต่ณปัจจุบันเนี้ยถ้าเป็นที่เมืองจีนนะแบรนด์จีนทุกตัวเป็น โฟร์ เค กันหมดแล้ว อาจจะ โฟร์ เค สามสิบ บ้าง โฟร์ เค หกสิบ บ้างแล้วแต่รุ่น แต่จะไม่มี auto focus กล้องหน้ากัน จะไม่มี auto focus กล้องหน้าใน mid range ของตัวเอง ในฝั่งของตัวแบตเตอรี่แล้วก็ fast charge นะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่ให้มา ห้าพัน fast charge เก้าสิบ วัตต์ wireless charge ได้ แปดสิบ วัตต์นะครับกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบแปด แต่ว่าสิ่งที่มันน่าเศร้าก็คือในเวอร์ชันต่างประเทศเนี่ยนะครับ อย่างเช่นที่ผมถืออยู่เนี่ยเขาให้แบตมา ห้าพันสามร้อย แต่เวอร์ชัน global เหลือ ห้าพัน กำลังงงเหมือนกันว่าแบบมันเกิดจากอะไร จากนี้ประมาณ หนึ่ง สัปดาห์นะครับ เดี๋ยวจะเอา Xiaomi สิบสี่ Ultra ไปใช้งานคู่กับ เอ สิบสี่ Ultra แล้วก็ สิบห้า Pro Max หรือเพื่อนๆ อยากดู สิบสี่ Ultra กับตัวไหน คอมเมนต์ขอมา แล้วก็อย่าลืมนะครับ ตัว สิบสี่ Ultra เนี่ยมีขายในประเทศไทยเป็นเครื่องศูนย์ แนะนำว่าให้ซื้อเครื่องศูนย์จะดีสุดนะครับ อยากให้เราทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มานะ เทียบอะไรฟีเจอร์อะไรหรือมีคำถามอะไรขอมาได้ใต้คลิปนี้เดี๋ยว ถ้าเข้ามาอ่านทัน และยังไม่ทันขายกินไปซะก่อน เดี๋ยวมาทำให้ เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย